ทำสักข้อหนึ่งนะเดี๋ยวจะ ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็มาไอ้นี่นะ มารอตามคลิปวันพุธวันศุกร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำโจทย์ข้ออื่นๆเพราะว่าพุธศุกร์ผมก็จะพูดทฤษฎีน้อยลงแล้ว เอ่อเขาบอกว่ามีชุดกระบอกสูบลูกสูบนะปริมาตร ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรคุณก็นึกภาพ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรคือกี่ลิตรครับ จุดศูนย์หนึ่งลูกบาศก์เมตรคือกี่ลิตร กี่ลิตร สิบลิตร ใช่ไม่ใช่ ก็หนึ่งลูกบาศก์เมตรมีพันลิตรอ่ะ ใช่เปล่า อันนี้ก็สิบลิตรสิบลิตรใหญ่ เล็กแค่ไหนนึกภาพเอานะ นึกภาพเอาว่าสิบลิตรประมาณไหนนะครับ มีอากาศที่สภาวะหกร้อยกิโลปาสคาลอุณหภูมิสองร้อยเก้าสิบเคลวิน หกร้อยกิโลปาสคาลคุณก็ต้องนึกในใจว่ามันมากหรือน้อยอ่ะ คุณก็นึกภาพว่าความดันบรรยากาศเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามสองห้าใช่ไหมอันนี้ก็ประมาณหกเท่าใช่ไหมประมาณหกเท่าบรรยากาศ อุณหภูมิสองร้อยเก้าสิบก็ ลบสองเจ็ดสามเหลือเท่าไหร่ สิบเจ็ดใช่ไหม ใช่ไหม สิบเจ็ดองศานี่มันประเทศไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ประเทศเราแน่ๆใช่ป่ะ มันคงเป็นประเทศ แถบตะวันตกที่มันอากาศหนาวเย็นน่ะเนาะ แล้วก็บอกว่านี่ต่อมาชุดทดลองนี้นะผ่านกระบวนการความดันคงที่นะอันนี้ก็เหมือนเดิมคือถ้ามันเป็นกระบอกสูบลูกสูบเนี่ยจริงๆโจทย์ไม่ต้องบอกว่าความดันคงที่ก็ได้ โอเคนะอันนี้อธิบายไปแล้วแต่ว่าอันนี้ใจดีออกข้อสอบผมก็เลยเขียนไว้ว่าเดี๋ยวนักเรียนแม่งทำไม่ได้เว้ยก็เลยเขียนว่าเป็น กระบวนการความดันคงที่ ให้งานออกมาห้าสิบสี่กิโลจูล ให้งานออกมาแปลว่าอะไร คิดว่าอากาศในกระบอกสูบมันขยายตัวหรือหดตัว ให้งานออกมาเนี่ย ต้องขยายตัวใช่ไหมเพราะว่ามันต้องยกน้ำหนักขึ้นใช่ป่ะมันถึงจะได้งานออกมาใช่ป่ะถูกไหม ทุกประโยคมีความหมายหมดนะตีความไปเรื่อยๆนะครับ ให้คำนวณหาอะไรปริมาตรสุดท้ายกับอุณหภูมิสุดท้ายโอเคไหม อ่ะผมก็เหมือนเดิมครับผมนิยมวาดรูปเขียนข้อมูลลงไปในรูปแบบมันจะได้เห็นภาพ เมื่อกี้ผมจินตนาการว่าโจทย์มันเป็นโจทย์แบบ ปริมาตรขยายใช่ไหมผมก็จะวาดรูปแบบให้สื่อแบบนั้นนะอ่ะผมก็วาดรูป มีลูกสูบกระบอกสูบไว้ ขนาดสิบลิตรไว้สิบลิตรแม่งก็เกือบเกือบไอ้นี่ละเกือบเกือบไอ้แกลลอนน้ำดื่มอ่ะไอ้ขวดน้ำดื่มกลมๆที่เสียบอยู่บน cooler อ่ะ อันนั้นมันยี่สิบลิตรใช่ไหม สิบลิตรหรือยี่สิบลิตรอ่ะ ไอ้ขวดน้ำกลมๆนี่เสียบปักอยู่บน cooler อ่ะ มันสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรยี่สิบใช่ป่ะเอออันนี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย เนาะ อ้าววาดลูกสูบสูงไปลงมาต่ำๆหน่อย แล้วก็อีกลูกหนึ่งก็ วางไว้ข้างๆกัน แล้วก็ เอ้า อะไรเนี่ย อ้าวอะไรของมันวะ เราคิดว่ามันน่าจะขยายขึ้นนะผมก็วาดให้แบบลูกสูบขยับขึ้นหน่อยอย่างนี้นะ แล้วก็ตีว่าอากาศ อากาศในนี้เป็น ระบบเรานะครับ อ่ะอากาศในนี้เป็นระบบนะครับ ในนี้เป็นอากาศ เอ่อ ให้อะไรมามั่ง ให้ วี หนึ่ง มาเป็นจุดศูนย์ศูนย์เอ้ยไม่ใช่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ สภาวะอื่นใช่ไหม พี หนึ่ง เท่ากับหกร้อย กิโลปาสคาลเนาะ เอ่อ ที หนึ่ง เท่ากับ สองเก้าศูนย์ เคลวินนะครับ แล้วก็ กระบวนการความดันคงที่นะ ผมก็จะวาดอย่างนี้นะ สังเกตว่าเวลาผมวาดข้อมูลที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการผมจะไปเขียนไว้ระหว่างกระบวนการนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นกระบวนการความดันคงที่นะ แล้วก็บอกว่าให้งานออกมานะ ผมสังเกตนะผมเขียนงานอยู่ระหว่างกระบวนการนะครับ เท่าไหร่นะห้าสิบสี่ใช่ไหม ผมเขียนให้ชัดๆเลยเป็นบวกห้าสิบสี่นะ กิโลจูลนะครับ สภาวะที่สองรู้อะไรมั่ง ไม่รู้อะไรเลย อ๋อรู้ไว้รู้ว่าความดันคงที่ ทีนี้เขาถามอะไรครับ ถามปริมาตร ถาม T ใช่ไหม อ่าเขียน ถามปริมาตรสองเป็น เท่าไหร่ ถาม T สองเป็นเท่าไหร่ อ่า ทีนี้เหมือนเดิมครับหลักการเดิมเทอร์โม จะหาค่าพวกนี้บอกว่าคุณต้องรู้คุณสมบัติสองค่าก่อนใช่ไหม ถูกไหมณสภาวะที่สองรู้อะไรครับ รู้ความดันค่าเดียว แล้วค่าที่สองอ่ะ มันจะเป็นอะไรอ่ะ ค่าที่สองที่เราจะรู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ก่อนที่เราจะมาหาไอ้นี่กับไอ้นี่อ่ะ เราก็ต้องรู้อะไรอีกค่านึงก่อน เกือบละ ต้องรู้อะไรก่อนอะไรที่มันเป็นตัวเชื่อมระหว่างไอ้นี่กับไอ้นี่ อะไรเป็นตัวเชื่อม หนึ่งกับสองมีอะไรเหมือนกันหรือว่ามีอะไรที่เชื่อมกันได้ไหม ความดันมันไปแล้วไงมันต้องการอีกหนึ่งตัวไม่งั้นคุณหาปริมาตรกับ อุณหภูมิไม่ได้ อันนี้คืออันนี้คือข้อมูลที่โจทย์ให้มานะสิ่งนี้เรียกว่า given given data นะ โอเคนะถ้า given data ยังไม่พอคุณต้องไปที่ ไปไหนต่อ สมมุติฐานฉันต้องสมมุติอะไรเพิ่มเติมมาว่าฉันถึงจะคิดข้อนี้ออกลองเขียนดูดิ จำชั่วโมงแรกได้เปล่าวะเนี่ยหรือว่าจำหรือว่าไม่ได้พูดในชั่วโมงในในคาบวันจันทร์ก็มันผมพูดว่ามันจะต้องไล่เขียนพวกสมมติฐานกับสมการออกมาก่อนนะ สมมติฐานคืออะไรเอ่ย ต้องตั้งว่าอะไรดี ตั้งสมมติฐานว่าอากาศอากาศเป็นก๊าซอุดมคติเนี่ยมันดียังไงครับ มันดียังไง มันดีว่ามันมันจะมีสมการเด้งขึ้นมาในหัวเราหนึ่งอันเลยใช่ไหม สมการก๊าซอุดมคติคืออะไรนะ เริ่มเห็นอะไรมั่งยัง ตกลง ตัวแปรคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างหนึ่งกับสองคืออะไรครับ อ่ะไล่ดูได้ครบยังเนี่ย สมการที่หนึ่งคุณรู้อะไรมั่งอ่ะเอ้ยโทษสภาวะที่หนึ่งเนี่ยรู้อะไรมั่ง ปริมาตร ความดัน อุณหภูมิ ค่า R รู้ไหม R อากาศเนาะก๊าซรู้ชนิดของก๊าซก็รู้ R เนาะ M ไม่รู้แล้วหาได้ไหม หาได้ สภาวะที่สองอ่ะ รู้ P แล้วแม่งก็ถามตัวนี้แม่งก็ถามตัวนี้ แล้วกูจะรู้ได้ไง อะไรเป็นตัวเชื่อม หา M ได้ไหม M สองหาได้ไหม หายังไงครับ มีมีมีอะไรเล็ดลอดออกไปจากระบบคุณบ้างไหมเนี่ย ระหว่างหนึ่งไปสองเนี่ย มีป่ะ มันเป็นระบบ ปิด ระบบปิดแปลว่า มวลเหมือนเดิมใช่ป่ะมวลคงที่เป็นมวลควบคุมใช่ป่ะเพราะฉะนั้น คีย์มันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม คีย์มันคือ M คงที่อ่ะไม่เขียนตรงนี้ก็ได้ไปเขียนตรงอื่น อันนี้ M คงที่ด้วยนะ เพราะว่าเป็นระบบปิดนะ โอเคไหม อ่ะถ้ากลัวลืมมาเขียนตรงนี้อีก ระบบปิดเว้ย เพราะฉะนั้น M ก็คงที่ อ่ะเพราะฉะนั้นผมก็ไล่ step ผมใช่ป่ะ ว่า ว่าอะไรนะ ว่า เอ่อ สภาวะที่หนึ่งผมรู้หมดทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหา M ได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นณสภาวะที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะรู้ P รู้ M ใช่ป่ะ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะหาปริมาตรกับอุณหภูมิได้แต่ว่าจริงๆมันยังขาดอีกตัวหนึ่งอยู่เนาะ มันมีสมการอีกอันหนึ่งที่คุณต้องใช้นะเขาให้งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรมาด้วยใช่ป่ะ ถูกไหม อันนี้คือสมการก๊าซอุดมคติเนาะอันนี้สมการหนึ่งนะ สมการสองคือ อะไรนะงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใช่ไหม integrate P dV ใช่ป่ะ ถูกไหม ทีนี้ เขาบอกว่า P คงที่อ่ะ P คงที่อ่ะทำไงอ่ะ อย่างนี้เลยได้ไหมอ่ะ ได้ป่ะ เราเขียนอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า V จำเพาะเอามาไม่มีประโยชน์ อันนี้มาอันนี้ เพราะว่า P คงที่ โอเคไหม ที่เหลือทำไง เดี๋ยวเราเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวไล่ไล่ step ความคิดก่อนนะ ที่สภาวะที่หนึ่งเดี๋ยวเราหามวลหนึ่งเราหามวลได้ใช่ป่ะถูกไหม จากนั้น เออ เราหางานได้ไหมงานนะเขาให้มาเป็นห้าสิบสี่ใช่ป่ะ ถูกไหมแต่เรารู้ว่าความดันคงที่ใช่ป่ะ เรารู้ว่า วี หนึ่งเป็นเท่าไหร่ใช่ป่ะ เดี๋ยว วี สองออกไหม ออกใช่ไหม พอ วี สองออกก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหม ยังขาด P อีกตัวหนึ่งใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปใช้สมการก๊าซอุดมคติใช่ป่ะเดี๋ยวมันก็ออกใช่ป่ะ โอเคไหม ก็เกินเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวเรากดเครื่องคิดเลขไปด้วยกันเลยนะ อ่ะมาแสดงวิธีทำ